อ่ะครับมาในตอนที่ สองจุดสอง นะครับนะเราจะคำนวณโดยการใช้โครงสร้างนะครับนะโดยการใช้ August Lab นี่แหละนะครับมาคำนวณโครงสร้างแบบจำลองของโมเลกุลนะครับว่ามันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันมีการคิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีการคิดอย่างไรนะครับในส่วนของ ตอนนี้นะครับเราต้องคิดอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับเราจะต้องพิจารณาถึงนะฮะจำนวนของ valence electron นะครับนะแล้วก็เขียนโครงสร้างนะ Lewis โดยใช้ทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ ตรงนี้นะครับนะ valence shells อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้แล้วก็อะไรไม่รู้อ่าเราไปดูนะครับในคู่มือเขาบอกไว้นะฮะอ่ะระบุจำนวน valence electron ทั้งหมดนะครับทั้งหมดของโมเลกุลเลยนะครับแล้วก็ระบุว่าโครงสร้างนั้นเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบไหนเป็น linear ไหม bent ไหมหรือว่าจะเป็น Ford เป็นอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุยนะครับนะ linear bent นะครับ trigonal planar trigonal pyramidal นะครับหรือ T shape จะเป็น tetrahedral เป็น seesaw เป็น square planar เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราจะต้องใช้โปรแกรม August Lab คำนวณโครงสร้างด้วย คิว เอ็ม นะครับนะโดยใช้แบบ พี เอ็ม สาม บันทึกค่าความยาวและก็มุมของแต่ละโครงสร้างนะครับอันนี้ก็เป็น lab ที่เราทำกันในวันนี้นะครับจากนั้นเอาไปเปรียบเทียบกับค่าจริงที่ได้จากการทดลองก็คือในแอปพลิเคชันที่เราไปหามานะในตอนที่ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าทีนี้ไปดูครับอ่าในในตารางของเรานะครับมันก็จะบอกว่าเออมีจำนวน valence electron นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับนะอ่าซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้เป็น สี่ กับ หก มาจากไหนครับเอา สี่ บวกกับ หมู่หมู่ของอะตอมปลาย สี่ บวก หก ก็ได้เท่ากับ สิบ เห็นไหมครับตรงนี้เป็น สอง บวกกับ สอง ก็ได้เท่ากับ สี่ ตรงนี้เป็น สอง บวกกับ ออกซิเจนอยู่หมู่หกก็เท่ากับ แปด เห็นไหมครับ เออนี่แหละเราลองหาดูซิเออยังไงยังไงยังไงไปเรื่อยๆนะลองไปหาดูนะครับนะทีนี้โครงสร้างครับนะถ้าเรายังเขียนโครงสร้างไม่เป็นให้ลองฝึกนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดในในคลิปนะครับเออนะครับนะลองดูนะอันนี้เป็น บี อี ครับ บี อี อยู่หมู่สองครับหนึ่ง สองไฮโดรเจนต้องการอีกเท่าไหร่ครับหนึ่งตัวก็จับกันนะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับนะเบริเลียมไดไฮไดรด์นะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นลิอะไรครับลิ linear นั่นเองอ่ะพอมาดูน้ำครับนะออกซิเจนตรงนี้อยู่ตรงนี้ออกซิเจนเป็นอะตอมกลางนะครับนะแล้วก็ ออกซิเจนอยู่หมู่หก หนึ่ง สองนะสาม สี่ตรงนี้อ่ะผมขอเขียนแบบนี้แล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะจากนั้นนะครับผมก็เอาไฮโดรเจนมาจับ จึ๊บ จึ๊บอ่าได้แบบนี้นะผมก็สร้างพันธะต่อกัน เราก็จะเหลืออิเล็กตรอน pair เนี่ยสองคู่นะครับนะมันก็จะมีการบีบกลับให้เราเนี่ยลงมากลายเป็นมุม bent นั่นเองนะครับนะเป็นมุม bent นะจากนั้นเรามาดูอันนี้ซิ อันเนี้ยนะครับนะอันนี้อยู่หมู่สามบวกกับสามก็กลายเป็นหกเห็นไหมครับกลายเป็นหกจากนั้นครับ เอ แอล ตรงนี้ เอ แอล นะครับ เอ แอล อยู่หมู่สาม หนึ่ง สอง สามนะครับจากนั้นเราก็เขียน ซี แอล ลงไปเขียน ซี แอล ลงไปเขียน ซี แอล ลงไปนะครับเห็นไหมครับว่า มันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือแสดงว่ามันก็จะต้องเป็นรูปแบบที่กางหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแบบสมบูรณ์แบบเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็น trigonal อะไรครับ planar yes นะครับแบบนี้นะครับ trigonal planar ทีนี้ พอเราได้แบบนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะมาคำนวณหาว่าเฮ้ยแล้วถ้าไอ้ตรงนี้มันเป็นคำนวณหาแบบ พี เอ็ม สาม เนี่ยนะมันจะเป็นเท่าไหร่อันนี้อันนี้เราลองดูละนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูก็ได้ว่ามันมันใกล้ค่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราผมไปสร้างให้ดูนะครับอันนี้นะนะแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ experimental data หรือว่าเป็น literature data เนี่ยนะครับว่ามันค่าจริงมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย นะครับ ดึงดึงดึงป้ายเราไปดูกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมไปเปิดโปรแกรมปุ๊บขึ้นมาอ่ะอันนี้เป็นยังเป็นติดเมื่อกี้อยู่ผมอัดคลิปต่อกันเลยกดกด new ขึ้นมาก่อนนะครับผมลองสร้างของ C นะครับ double bond อ่า triple bond O นะครับของ C ครับ C C ผมกด C ปั๊บ triple bond O ตรงนี้ก็เป็น O ตรงนี้กดปั๊บนะครับเราก็สร้างแบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องไป triple bond triple bond ให้มันนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นครับเราจะทำการ ดูมุมว่าเฮ้ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับโดยการคำนวณแบบ พี เอ็ม สาม นะเราก็ต้องกดไฟล์กด save ไปหนึ่งทีนะครับตรงนี้กดเป็น C O นะครับนะกดเป็น C O แล้วกด enter save จากนั้นครับเราไปที่ calculation optimize นะครับแล้วก็กดเป็น พี เอ็ม สาม ตรงนี้แล้วก็กดโอเคเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีการจัดระเบียบเราต้องขึ้นว่า geometry optimization convert โอเคผ่านแสดงว่าเราก็ต้องไปคำนวณหามุมได้ละหายังไงเอ่ย หาอะไรเออหาหามุมไหมหามุมด้วยหาระยะทางด้วยหาระยะทางก่อนกด control ครับกดสองอะตอมกดตรงนี้ distance นะครับหรือ display the distance between two atoms กดเข้าไปเห็นไหมครับมันก็จะมีขึ้นมาให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสามสี่ นะครับซึ่งตรงกับในที่อาจารย์ให้มาแสดงว่าโอเคเราคิดถูกต้องทีนี้เราจะหามุมได้ไหมเออ ขึ้นไหมครับ มันไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเราก็ไม่สามารถหาใส่มันลงไปได้นะครับ จากนั้นเราไปดูซิว่า เฮ้ย ไออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเปิดดูทีเดียวเลยดีกว่านะครับนะทุกคนน่าจะมีคู่มืออยู่ที่ตัวเองนะครับผมขอเกิด save ก่อน ไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น new นะครับ จากนั้นผมจะลองสร้าง บี อี เอช สอง นะครับ periodic ตรงนี้กดเข้าไปนะมันไม่มี บี อี ใช่ไหมก็กด บี อี เข้ามา เลือกกด shift แล้วก็กดคลิกขวา จะเป็น บี อี จากนั้นไฮโดรเจนก็ไม่มีก็ไปกดไฮโดรเจนมานะครับ โอเค ตรงนี้ปั๊บนะครับ ตรงนี้กดกลับมากดที่ บี อี แล้วกลับไปกดที่ไฮโดรเจน มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาเอาอันนี้ออกนะก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ผมสร้างแบบมั่วๆเลยนะครับนะจากนั้นครับเราก็ไปเลือกอะไรครับ save ก่อนถูกไหมครับนะ save อ่า save as นะครับ อันนี้จะเป็น B E นะครับ H สอง save ไป จากนั้นครับเราก็ไปคำนวณ calculation แบบ optimize นะครับ แล้วก็กดที่ พี เอ็ม สาม กดโอเคตึ๊บไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เรากดจนกว่ามันจะขึ้นนะครับปั๊บนะมันยังไม่ขึ้นนะครับ กดใหม่อีกนะครับกดใหม่ กด start กดอะไรก็ได้ อ่ะ มาละนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้ geometry ตรงนี้มันไม่ convert นะครับ หรืออ่ะทางนักศึกษาสังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมกด start ใช่ไหม ถ้าผมไม่กด start ผมไป calculation optimize เหมือนเดิม แล้วก็กด พี เอ็ม กดโอเค มันก็จะมีลักษณะเหมือนเดิม ทีนี้เราลองไปดูว่า ผมไม่แนะนำให้กด start นะครับ ไม่แนะนำให้กด start นะครับนะผมขออนุญาตเอาอันนี้ทิ้งนะครับ เพราะเดี๋ยวว่าจะสอนผิดไป ผมไม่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 แนะนำให้กด start นะครับ เออ ย้อนกลับไปแล้วก็ไปเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ อ่า ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ให้เรากดปิดไปเลยนะครับ กดปิดไปเลย แล้วเราก็กด new สร้างใหม่ไปเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมจะสร้าง บี อี ใช่ไหม ผมขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่แนะนำให้กด อ่า ไม่ให้กดอะไรนะ ไม่ให้กด start นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็น H นะครับ แล้วก็กลับมากดตรงนี้เป็น H อ่ะ เสร็จปั๊บ จากนั้นครับ เราไปกด calculation นะครับ หรือว่าเอา เอาอันนี้หายไปก่อนก็ได้นะครับ กด calculation optimize แล้วก็มา พี เอ็ม สาม กดโอเค มันจะให้เราบันทึก เราก็บันทึกครับ save อ่ะ จากนั้นมันก็จะมีการคำนวณออกมา geometry optimization did not convert นะครับ มันยังไม่ convert แสดงว่าเราก็ต้องทำให้มัน convert โดยการกด control A ถูกไหมครับ หรือว่าเราจะเลือกเลือกเฉพาะอะตอมนะครับนะเลือกเฉพาะอะตอมก็กด control ค้างไว้ แล้วก็กดอะตอมนะครับ จากนั้นครับเราก็ shift ค้างไว้แล้วก็กดตรงนี้นะมันก็จะมีการปรับรูปแบบให้มันมาสมบูรณ์กันยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเราไปกด calculation แล้วก็กดตัวนี้นะเป็น พี เอ็ม สาม โอเคนะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่าบางอย่างให้เรานะครับนะซึ่งเราก็รู้ว่าเออไอตรงนี้มันต้องเป็น linear ใช่ไหมเราก็ต้อง make sense ให้มันนะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเราลองกดดูนะครับ เราย้อนลองย้อนกลับไปดูนะว่าผมกดอะไรเมื่อกี้ที่มันจะได้เป็นอย่างนี้ขึ้นมา จากนั้นครับผมอยากรู้นะฮะระยะห่างระหว่างอะตอมสองอะตอม กด Control กับเบริเลียมตรงนี้ กด distance เห็นไหมครับ เป็น หนึ่งจุด สองเก้า นะครับ ซึ่งเอาตรงกับของผมนะครับ แสดงว่าโอเคถูกต้อง จากนั้นผมอยากรู้มุมพันธะนะครับ ผมอยากรู้มุมพันธะระหว่าง สาม ตัวนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นเท่าไหร่ ก็พอจะเดาได้ถูกไหมครับ กดปั้งเข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสาม ซึ่งมันคล้ายๆจะหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับ เออ ครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่เป็นที่มาว่าทำไมตอนเทอมหนึ่งเนี่ย เราบอกว่า เฮ้ย มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วอาจารย์ แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย มันมีอิทธิพลของอิเล็กตรอนนี่อาจารย์ มันจะต้องไม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมนะครับ นี่แหละครับเหตุผลนะ นะ เราลองดูนะครับ จากนั้นครับ เราลองไปกดค่านะครับ เมื่อกี้ผมไปกดค่าใน ในไอตัวนู้นนะครับนะไอตัวนู้นอ่ะผมกันปั๊บครับอ่ะไปดูนะครับ อันนี้เราจะเลื่อนไปที่ไปหานะครับนะมันจะต้องมีนะครับ หาให้เจอครับ ไปดูกันที่ ซี โอ ก่อน ปั๊บ กดไปนะ ซี โอ เมื่อกี้นะครับ experimental ซึ่งมันไม่มี อ่ะ เราให้มากดที่อ่า experimental ตรงนี้นะครับ experimental ตรงนี้ แล้วก็กดที่ property of field molecule นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นถ้ามันไม่ขึ้น อ่ะ อันนี้กดอะไรเนี่ยนะครับ กด one molecule เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด submit แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นนะครับว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ เราให้เราเลือกว่ามันเป็นแบบไหน เราจะเลือกแบบ ground state ก็คือแบบอันนี้ก่อน แล้วก็กดส่งไปนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเราก็ไปดูค่าที่เราจะต้องดูเหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือ atom distance นะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ เราก็เอาไปเขียนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองแปด ตรงไหมกับที่อาจารย์ให้มา ซึ่งตรง ถูกไหมครับ อันนี้ผมปิดไปละ ขออภัยครับ มันตรงนะครับ จากนั้นเราไปดู angle บอกได้ไหม นี่มันไม่มีบอก เห็นไหม bond description มันไม่มี angle บอก แสดงว่าเราก็ไม่ต้องไปเขียนมัน เห็นไหม จบ อ่ะ ทีนี้เราไปดูของ B บี อี เอช สอง บ้าง ว่ามันมีหรือเปล่า นะครับ ไปดูนะ บี อี เอช สอง ไปครับ ตึ๊ด submit มีไหม มีไหม อ่า มีไหมครับ มี beryllium dihydride นะจากนั้นเราก็ไปดูครับ อ่า ระยะห่างระหว่างอะตอม เท่าไหร่เอ่ย นี่ หนึ่งจุดสามสองหก ซึ่งเมื่อกี้เราไปดูค่าตรงนี้ หนึ่ง จุดเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสาม ใกล้เคียงกันเลยนะครับนะ ใกล้เคียงกันเลย เราเอาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะ ทุกทุกแลบนะครับ เอาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยในในในตอนนี้ทุกตอนนะครับ เอาทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วพอไปดูค่าตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม เห็นไหมครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เห็นไหมตรงนี้มุม หนึ่งร้อยแปดสิบนะ ตรงนี้มุมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งปัดก็ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หรือว่าเราจะเขียนเท่านี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็จะเสร็จประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็จะจบนะ เป็นอันว่าจบการทดลองนี้นะครับ ซึ่งก็มีแค่นี้เองนะครับนะ ซึ่งไม่ได้ยากอะไรเลย ถูกไหมครับนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เป็นการทดลองที่เพื่อนๆทุกคนทำได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำแลบนี้นะครับนะโอเคนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ